ไปคนหมายเลขหกนะคะเอ้ยคนหมายเลขหกกูใครหมายเลขหกไปดูนะคะคนหมายเลขหกจะมีสัมผัสที่6คนหมายเลขหกน่ารักสําเร็จง่ายๆ่สบายสบายรักสะอาดจ,จิตใจดีคนหมายเลขหกคะฟังนะคะคนหมายเลขหนะ้า่ะจริงๆราแล้วมันไปตรงกับคนที่ทํางานวัวตายควายล้มเลยนะจริงๆแต่แบบแต่ยังไงก็สําเร็จอะแต่ต้องคิดใหญ่ให้เป็นอะ ะะทีนี้คนหมายเลข6ก,กคนหมายเลขก,กแบบนี้เลยค่ะง่าย,ายสบาย,บายชอบอะไรง่าย,ายชอบจิ๋มจิ๋มยิมย้มชอบแบบน่ารักน่ารักชอบความสะอาดชอบแบบคนพูดเพอ้อชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสมรริที่หกเฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้จะไม่โอเคกับฉันเฮ้ยรู้สึกว่าฉันทำอนี้แล้วฉันจะรวยเฮ้ยรู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วยี่แี้ก่ะ เลขหกนะคะเลขหกไม่เหนื่อยค่ะเลขหไม่เหนื่อย,ยนะคะถ้าใครที่ตอนนี้เป็นเลข6แล้วเหนื่อยผิดทางผิดลู่ผิดลู่เพราะเลข6ต้องไม่เหนื่อยค่ะเขากําหนดชะตาชีวิตมาให้ไม่เหนื่อยต้องไปหาอะไรทําที่ง่ายๆสบายๆคนรักไม่เหนื่อยมากแล้วจะรวยนี่คือเรื่องจริงนะคะถ้าคุณไปทําวัวตายควายล้มเหมือนเลขห้าคุณไม่รอด เพราะดวงสตาไม่ได้กําหนดให้คุณต้องวัวตายควายลม้มเขากําหนดให้คุณต้องง่ายๆสบายๆเพราะคุณมีสัมผัสอยู่แล้วว่าสิ่งนี้คุณทําคุณจะดีสิ่งนี้คุณทำแล้วมันไม่ดีคุณมีสัมผัสอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายได้รขกท่องไว้เลยง่ายๆสบายๆอย่าคิดเยอะจิตเบาๆใจสบายๆนะคะถ้าเลขไหนดีแล้วจะไม่บอกวิธีแก้อะไรทั้งนั้นแหละนะคะก็พูดไปตามเนื้อความหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ยคนหมายเลยขหกเป็นคนน่ารักนะคะคุณพูดจาไรากับใครพูดขนาดแบบตะอคอกเขาอย่างเงี้ยอย่านะอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองเป็นแบบว่าอย่านะอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมคนหมายเลยขหกเป็นแบบนี้ค่ะคือลองคนใหม่ยเลยขห้าสิแค่บอกว่าอย่านะ คนก็มองว่าคนใหม่เลขห้ามันย้อนนะอะไรแบบนี้คุณเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้นะฮะมันต่างกันตรงแบบพลังนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลขหกอย่าไปแบบใส่พลังเหมือนคนหมายเลขห้าคนหมายเลขห้าก็อย่าหน่อมแนมต่อมแตมอานูเนคคิกขูนะคะเพราะเดี๋ยวมันสลับกันแล้วมันจะไม่เวิร์กชอบรเซ่นะคะถูกใจกันละสีอยากหมายเลขหกกันใหญ่เลยนะคะ